ความยากของเคสที่มาจากที่อื่นคือไม่รู้ว่าหัวเสือสกรูยี่ห้ออะไร
เป็นสะพานฟัน
อย่างน้อยก็ยังใช้คล้ายกันเทปสีฟ้านี้เราก็ลอง test ด้วย driver
คือเราไม่รู้ยี่ห้อเนาะสิ่งที่สัมผัสคือ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เออถ้ามันได้ก็คือได้
ปอเตียนปอเตียน
เป็น non-hex ทั้งคู่
เอาแล้ว
โอ้หมอเมืองนอกวางฟันมาเราก็จะมาดูกันนี่ ตัวนี้ใส่ลงอย่างนี้เลยปุ๊บ อันนี้คือพอดีนะครับดูแล้วกันมันขยับ
อืม
สกรูหักชัดเลยคือน็อตออกมาแค่ครึ่งเดียวทั้งๆที่ต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็รากเทียมแตกตัวรากเทียมนะครับอย่างนี้นะดูนะเงียบเนี่ยมันแตกอย่างนี้เลยบ่ามันแตกหมดแล้วเดี๋ยวมีสองทางเลือกคือเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ประคองให้ก่อนนะครับคือแล้วก็ล็อกตัวหลังใส่ตัวหลังให้แน่นแต่ตัวเดียวรับไม่อยู่แล้วแล้วตัวหลังก็โยกโยกเพราะ implant โยก น่าจะมีอาการมานานแล้วรากเทียมแตกก่อนแล้วก็ implant ปัญหาตัวหน้ามันหักไปแล้วส่วนตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ปิดเทปค่ะฟันหลังที่รับแรงอยู่ตอนนี้คือ กระดูกละลาย ต้องเอาออกแน่นอนเนาะคะส่วนฟันหน้า รากเทียมแตกเลย อันนี้คือหนักพวกนี้มันต้องคำนวณแรงตั้งแต่ต้นสำหรับผมคือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ